ช่วงนี้จะพามาติดตามอาการของพี่โก๊ะตี๋กันหน่อย
ครับ
ย้อนไปก่อนหน้านี้ก็คือติดโควิด -19 ใช่ไหมก็พักรักษาตัวตอนนี้หายดีกลับมาเป็นปกติ
ฮะ
100% แล้วนะครับ ร่างกายปลอดเชื้อไปแล้ว ที่สำคัญก็มีการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วด้วย อาจจะเหลือแค่ของการฟื้นฟูร่างกายให้มันแข็งแรงให้ใช้เสียงได้ถนัดเหมือนเดิม
ฮะ ใช่แล้วครับ
ทีนี้มันมีคนหนึ่งอะพี่คิวที่คอยดูแลพี่โก๊ะตี๋มาตลอดหลายคนก็เห็นเขาลงรูปเป็นปกตินะ
ฮะ อ้าวเรื่องปกติก็เขาคบกันมานานน้องกวางนะฮะแฟนสาวนอกวงการครับคบกันมานานกว่า8
ก็คือน้องกวาง ใช่ไหม นี่คนเนี้ย
ปีแล้ว
โอ้น่ารัก
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการไปสู่ขอนะจะมีพิธีแต่งงานกันไปนะครับแต่ว่านี่ฮะภาพวันที่ไปสู่ขอกันนะเท่าแก่ก็คืออาต่อยไตรภพนะครับซึ่งเป็นคนที่พี่โก้เนี่ยนะฮะเขาเคารพรักนะครับแต่แล้วที่สุดครับนะจากโควิด
ครับ
-19 ก็ทำให้งานแต่งเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเลื่อนไปเรื่อยๆครับเลื่อนไปเรื่อยๆล่าสุดครับเจอพี่โก้ก็เลยถามสักนิดนึงว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงอัปเดตเรื่องของงานแต่งงานให้ฟังหน่อยว่ายังมีแผนอยู่ไหมครับพี่โก้ครับ
คือตอนนี้ยังไม่พูดดีกว่าเพราะเราพูดไปหลายครั้งแล้วมันกลายเป็นเหมือนเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะ จะแต่งไม่แต่งจะแต่งไม่แต่งแต่ทุกคนก็เข้าใจดีว่าสถานการณ์ที่เราไม่ได้แต่งเพราะว่าโควิดถ้าเราพูดไปแล้วมันยังเดี๋ยวถ้าเกิดมันมาอีกรอบหนึ่งสมมตินะ เราก็ยังไม่ได้แต่งมันก็เลยกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมเมื่อไหร่ถ้าอยากแต่งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอก ตอนนี้ยังไม่มีเลยยังไม่วางแผนอะไรทั้งสิ้นทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะฮะเรื่องแต่งยังไม่ใช่เรื่องประเด็นหลักแล้วตอนนี้ตราบใดที่เรายังใช้ชีวิต เขาเรียกอะไรทำธุรกิจร่วมกันไปได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเค
นะฮะก็ชัดเจนกันไปนะครับแน่นอนฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งงานมันก็คือการประกาศให้สังคมรู้ว่าเราทั้งคู่เนี่ยจะใช้ชีวิตร่วมกัน
โอ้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  อ่าฮะ คืออาจจะเป็นพิธีอะไรใดๆส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่มันก็เป็นแค่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการประกาศให้สังคมได้รู้
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างนี้ถ้าเกิดครั้งต่อไปเนี่ยผมติดป้ายบิลบอร์ดเหมือนที่เขาทำอวยพรวันเกิดได้ไหม
คือคุณจะไม่จัดงานแต่งงานไม่ส่งการ์ดเชิญแต่ติดให้ทั้งเมืองรู้เลย
ไม่แต่การ์ดเชิญมีเพราะว่าต้องเอาซอง
<laughs>
ไม่มีได้ไงพัด
เฮ้ยคุณเป็น QR code ก็ได้เขาหน้าแหม
แต่พี่โก้เขาบอกแล้วว่าตอนนี้ขอเอาเรื่องธุรกิจของเขาก่อน
สำคัญสำคัญสำคัญ
นะฮะถ้าเกิดมีอะไรที่มันชัวร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาบอกอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่อยากพูดไปแล้วไม่ได้จัดเดี๋ยวจะกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะคุณ
ครับ ก็จริงนะเรื่องธุรกิจเรื่องการลงทุนที่สำคัญนะคุณผู้ชมฮะ
ฮะ ครับ